สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. In this video, I'm just gonna share with you about my driving test. ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆต้องขอบคุณนี่คือบ้านของผมเองนะครับเพื่อนต้องขอบคุณสำหรับเพื่อนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับหรือว่าคนที่ชอบเกมหรือไม่ชอบเกมก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามาให้กำลังใจผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆครับและภารกิจวันนี้ผมจะผ่านเพื่อนนี่เป็นรถผมนะครับเพื่อนรถอยู่ข้างบ้านเองนะเป็นรถผมเองนะครับเพื่อนเรามาดูสภาพรถก่อนนะครับว่าโอ้โหว่าจะเป็นขนาดไหนภารกิจวันนี้ก็คือผมจะขับรถคันนี้นะครับเพื่อนพาเพื่อนไปอันนี้นี่คืออะไรทำไมเปิดปิดได้ เออเปิดปิดได้เหมือนกันนะเพื่อนนะครับ ภารกิจก็คือผมจะขับรถคันนี้นะครับภายในสักห้านาทีครับเพื่อน
Okay.
มาดูหน้าบ้านก่อนนิดนึง ครับภายในสักห้านาทีนะครับเพื่อนแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาดูสภาพรถนะครับตอนแรกนี้เดี๋ยวผมจะขับออกไป ด้านหน้าแป๊บหนึ่งครับเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนดูนะครับว่าสภาพรถ ที่ผม มีอยู่ในเป็นเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อน นี่คือภารกิจสำหรับวันนี้นะครับเพื่อน ดูว่าการทดสอบการขับรถของผมจะเป็นยังไงนะครับเพื่อน ก็ต้องขอบคุณเพื่อนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณเยอะเหลือเกินนะครับมีหลายคนนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะโดยการเข้ามาชมภาพวิดีโอของผมนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ไม่ค่อยชอบเกมสักเท่าไหร่ครับเพื่อนแต่ว่าอย่างน้อยเพื่อนก็ให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพื่อน อ่ะอันนี้ก็คือสภาพรถทั่วไปครับเพื่อน อืมอันนี้อยู่ในบ้านเนาะดูจะอาจจะไม่ค่อยสวยออกไปข้างนอกดีกว่าดูอาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ครับเพื่อนอ่ะ ออกไปหน้าบ้านนิดนึง ออกไปหน้าบ้านครับเพื่อนนี่ครับนี่คือสภาพใกล้ๆเลยครับเพื่อนนะสภาพยังสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นรถผมเพิ่งออกมาเนี่ยล้อเล่นเฉยๆครับเป็นรถอยู่ในเกมครับเพื่อนนี่ย้ำนะครับว่าในเกมเฉยๆนะครับเพื่อนเป็นเอ่อจริงๆแล้วในชีวิตจริงเราอาจจะขับรถที่เอ่อ อันตรายหรืออะไรเงี้ยรถอะไรเรียกอะไรผาดโผนอย่างเงี้ยมันคงคงทำไม่ได้ครับ เพื่อนครับผมก็จะออกไปก่อนจริงๆแล้วผมอยากจะออกไปนอกเมืองมากกว่านะจะได้เหยียบเต็มที่นะครับเพื่อนแต่ว่าถ้าอยู่ในเมืองนี่ก็ อืมจริงๆแล้วโดยสภาพจริงๆของเราก็ไม่อยากจะ ขับอะไรที่มันแบบผาดโผนเนาะเพื่อนเนาะ นะครับก็จะเป็นอันตรายต่อคนแต่ว่าย้ำนะครับเพื่อนนี่แค่ในเกมเช่นนั้นนี่ครับก็สร้างขึ้นมาผมผมทำคลิปขึ้นมาเพราะเพราะอยากจะให้อ่าสนุกสนานกับเกมกันนั่นเองเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพื่อนว่าชีวิตจริงเราก็จะไม่ขับแบบนี้นะครับเพื่อน อ่ะเดี๋ยวผมจะพยายามขับให้ปลอดภัยก่อนพยายามอยู่ในเมืองนะครับ นี้ผมยังไม่เซตเวลานะเพื่อน ก็ขับไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ดูว่านี่ขับในเมืองก็จะขับสบายๆครับเพื่อนเริ่มเริ่มเริ่มเพิ่มความเร็วครับเพื่อน อืมก็หยุดนิดนึงทำตามกฎจราจร <laughs> นะครับแต่จริงๆแล้ว นะครับในชีวิตจริงของเราเนี่ยนะเวลาเราขับรถเราต้องระมัดระวังนะครับเพื่อนเพื่อว่าอ่าอาจจะเป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วม ร่วมทางได้นะครับเพื่อนแต่นี่ย้ำนะครับ <laughs> เป็นเกมเฉยๆเพื่อนผม ผมก็อยากจะสนุกกับการขับแค่นั้นเองนะครับเพื่อน เอาละเพื่อนครับผมจะเริ่มเร่งความเร็วครับเพื่อน เริ่มเริ่มเร่งความเร็วให้ นี่ครับขับไปละ นี่ก็เป็นทางมีดีฟนิดนึงครับโอ้เอายังไงครับ อ่าดีฟผิดเส้นทางไปทางนี้ดีกว่า นะครับจริงๆแล้วกะจะไปตรงแต่ว่าลงลง โอ้เพื่อนครับมาละ โอ้ <laughs> มีชนครับเพื่อน เริ่มชนแล้วนะครับที่คือนี่คือแผลแรกๆเลยนะครับที่ชนเข้ามา เอาแล้วนะครับเพื่อน ไปนิดนึงลอดอุโมงค์ครับผมพยายามจะออกไปนอกเมืองครับเพื่อนเพื่อว่าถ้าออกไปนอกนอกเมืองนั้นเนี่ยครับ อ่ามันก็อ้าวแผลที่สอง <laughs> ชน ชนรถ บรรทุกครับเพื่อน อืม เส้นทาง เอ่อเป็นไงครับมาทางนี้ดีกว่าตอนนี้ก็ยังงงๆกับเส้นทางนะจะออกไปนอกเมืองได้ยังไงนะพยายามหาทางอยู่เพื่อน โอ้โอ้โอ้อืมอืมแผลที่สามมาแล้วนะครับโอ้ขอโทษด้วยครับ โอ้ ฝีมือการขับรถผมกากจริงๆครับเพื่อนครับ
Okay.
ก็ไปละนะครับพยายามเร่งความเร็วมาเบรกนิดนึงรู้สึกว่าจะเหี่ยวมาเยอะอ่ะ อืมขอหลบไปแล้วก็ไปข้างหน้าแล้วกัน เออรถข้างหน้าว่าไงครับผมมาเร็วมากโอ้ ผมมาเร็วมากผมจะพยายามออกไปนอกเมืองครับเพื่อน ซื้อ ต้นไม้ครับพี่น้องอ่ามาถึงทางแยกพอดีใส่สีแดง มาแล้วครับเพื่อน เข้าโค้งโอ้ย มีการขับที่หวาดเสียวครับเพื่อน ผมบังคับผมอะไรชน เสาครับ เสาไฟ ไฟ กาจะชน เสาจราจรอีกรอบหนึ่งแต่ไม่ทันโอ้ยแม่ผมหลบทันครับนี่ปาดหน้าไปแต่ว่าชนกับ ข้าง อันนี้ก็ถือว่าเป็น โอ้โห ผมควบคุมพวงมาลัยเริ่ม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 ดีขึ้นแล้วครับขับพวงมาลัยเริ่มดีขึ้น นี่ครับเร่งควันดำควันขาวเพื่อน มาข้างหน้าระวังหน่อย นี่ครับฝีมือในการขับรถชิวชิว ชิวอันนี้ก็แบบเหยียบสุดๆแล้วครับเพื่อนครับ มาละอันนี้ทางเริ่มจะอยู่แล้ว โอ้ชนครับครั้งที่สามครับ โอ้ ผมผมจะไปฝั่งโน้น ยังกระแสเขานิดนึงครับ นี่ต้องย้ำนะครับเพื่อนขับแบบนี้นี่บนชีวิตจริงนะถนนจริงนี่ไม่ดีเลยนะครับเพื่อนโอ้ยโอ้ นี่ครับไม่นี่ครับครั้งที่สี่ครับ โอ้เกาะไปเกี่ยวไป ว่าเมื่อกี้หลบหักหลบไม่ทันนะเพื่อนครับ นี่ครับโอ้ อืมเป็นเส้นทาง โอ้ เนี่ยยังไม่ไถเข้าอีกโอ้โห ว่าจริงๆก็กะจะไปฝั่งโน้นนะเพื่อนแต่ว่ามัน ลำบากนิดนึงในการหลบ พวงมาลัย มันขับไม่ค่อยอยู่เนี่ยทางโล่ง มาแล้วครับเพื่อน โอ้ย ทาง อันตรายครับเพื่อนขับแทรกก็โอ้โหผมคิดว่าไม่มีรถอือ อ่าติดละครับเพื่อน จะไปทางโอ้ถอยไปก็ไม่ได้ ดูหน้ารถผมยุบหมดนะครับ ติดไฟแดงอีก อ้อมมาฝั่งนี้เป็นไงเอออ้าวชน โอ้ยชนร้านโอ้ยโทษทีชนร้านเขาโอ้เขากำลังขายของ นี่ครับเพื่อน <laughs> ออกมาได้โอ้ข้างหน้าเป็นไง แทรกเข้าไปนิดหนึ่งได้ไหมอืมไปชนรถบรรทุกอ้าว อยู่ข้างหลัง โอ้เพื่อนครับ ผมผมสงสัยผมต้องออกไปฝั่งนี้ขึ้นไปข้างบนนี้ไหมไม่ขึ้นดีกว่า ไปตรงนิดนึงครับเพื่อน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงห้านาทีแล้วครับเพื่อนผมขับมาปุ๊บ ผมมาด้วยความอุ๊ย หนึ่งต้องหลบคน <laughs> ประตูไปโดนโอ้รถคันหน้าสวยๆนะครับรถคันหน้าสวย นี่ครับโอ้ชนต้นไม้โอ้ผมกันรถคันหน้าแม่รถที่ตามมาก็สวยนะครับ เดี๋ยวภารกิจต่อไปอยากได้ อ้อมาจอดดูสภาพกันหน่อยครับเพื่อน นี่ครับครบห้านาทีแล้วเพื่อนมาดูสภาพรถกัน นี่คือสภาพรถ ของผมด้านหน้าโอ้โหยุบไม่เป็นท่าเลยเพื่อน ไฟเฟยไปหมดแล้วครับนี่ล้อยาง แบนหมดแล้วครับเพื่อน ยางหายหมด กระทำกระทะรถก็ไปแล้วไม่เหลือครับเพื่อน โอ้ด้านหน้าที่ยุบมากเลย ล้อ ล้อทางด้านขวาหม้อน้ำแตกครับเพื่อนดู หม้อน้ำไปละ อ๋อนี่ดูรอบคันอ๋อตำรวจมาแล้วเพื่อน โอ้ผมทำผิดมากเลยครับเพื่อนนี่คือผล ครับของการ ทำผิดแล้วเพื่อนต้องโดนตำรวจจับ นี่ครับเพื่อนครับรถคันนี้ครับที่ผมเล็งๆไว้นะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำรถคันนี้นะครับ รถคันนี้เมื่อกี้ติดอยู่ที่ไฟแดงครับเพื่อนนี่ไงครับติดที่ที่ไฟแดงตรงนี้ครับแล้วก็เล็งรถคันนี้ไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำภารกิจอันนี้นะครับหรือว่าหลังจากห้านาทีเสร็จแล้วนะครับผมจะ ทำรถคันนี้เสียหายแค่ไหนนะเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับเพื่อนที่ติดตามรับชมนะครับกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับหรือบางทีก็เป็นเพื่อนที่ชอบเกมหรืออาจจะไม่ชอบเล่นเกมเลยก็ตามนะครับแต่ว่าก็ยังอุตส่าห์เข้ามาชมคลิปของผมนะครับขอบคุณครับ